ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกมเซนเซย่าราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ไอ ดี แล้วก็ password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของถังซานนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาตีบอสนะครับ ตัวของปูกระบี่นะครับอ่ะสำหรับตัวของทีมคู่นั่นเองนะนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวของบอสปูกระบี่รอบนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าตึงมืออยู่นะครับ เพราะว่าตัวของทีมเราเนี่ยอ่าตายค่อนข้างเยอะถูกไหมนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวของอ่าทีมด้านซ้ายมือเนี่ยผมทำคลิปให้ไปแล้วถูกไหมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของทางด้านขวามือเนี่ยมันจะเป็นตัวของทีมคู่ถูกไหมนะครับ ซึ่งก็เพิ่งเปิดบัฟมาครบนะครับภายในวันนี้นะนะครับ ผมก็ได้ทำการลองเล่นไปตาหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ปรับเปลี่ยนทีมนะครับ ซึ่งตัวของทีมแรกเนี่ยโอ้โห คือเล่นไม่ได้นะครับ คือตายตั้งแต่ประมาณ turn ที่หกนะครับ ซึ่งมันก็ขาดไปแบบค่อนข้างเยอะนะตัวของ damage เนี่ยนะครับ ผมก็เลยอลองปรับเปลี่ยนตัวของอรอบนี้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะยืนได้ไหมนะนะครับ แต่ว่าตัวของเย่หลิงหลิงเนี่ยคือแบบฮิวจ๋าไงนะครับ ก็คิดว่าน่าจะดีกว่าตัวของเจี้ยงจูนะนะครับ แต่ว่าตัวของเจี้ยงจูเนี่ยผมเอามา buff ตัวของ damage นะครับอ่าแต่ว่าตัวของเรื่อง heal เนี่ยอาจจะ heal ได้แบบอ่าไม่แรงเท่ากับตัวของเย่หลิงหลิงนะครับ ก็คิดว่าน่าจะยืนได้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะผมต้องบอกว่าตัวของทีมแรกนะครับ ผมก็ใช้เหมือนกับตัวของอ่าคลิปแรกเลยนะครับอ่าเรื่องตัวของทีมนะนะครับ ก็อ่ามีตัวของถังเย่หัวนะครับหกปีกนะครับ แล้วก็เป็นตัวของแม่ถังซานนะครับปูกระบี่แขนขาดนะครับ แล้วก็เป็นตัวของถังซาน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นโพเซซีนั่นเองนะนะครับคอเนี่ยผมก็เลือกใช้เป็นตัวของปูกระบี่นะครับ แล้วก็ตัวของอาวุธลับเนี่ยผมก็เลือกใช้เป็นตัวของขนนกยูงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทีมเราอาจจะยืนไม่ค่อยได้ถูกไหมนะครับ ก็ต้องใช้ตัวของแบบฮิวช่วยสักหน่อยนะครับ คือเน้นยืนแบบให้ครบ สิบ turn นะครับ ดีกว่าเราตายนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำ damage ได้น้อยไง ถ้าตัวละครเราตายอะไรแบบนี้นะนะครับอ่าแล้วก็ตัวของทีมที่สองเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีตัวของมาศูนย์ลงหลงนะครับ แล้วก็อ่าถังเฉินนะครับปูกระบี่แขนขาดนะครับ แล้วก็เป็นตัวของปูกระบี่ร่างแรกนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นเย่หลิงหลิงนะนะครับ อาวุธลับเนี่ยผมก็เลือกใช้เป็นประมาณนี้นะครับ มีตัวของพายุเข็มดอกสาลี่นะครับ มีดอกบัว มีตัวของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็เป็นตัวของมีดบินเนาะนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ตามดูได้นะนะครับ แล้วก็ตัวของคอเนี่ยผมก็เลือกใช้เป็นตัวของ วิถีกระบี่นะครับหรือว่าตัวของปู่กระบี่เนี่ยแหละนะครับอ่าแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็อ่าเป็นตัวของวงแหวนกับกระดูกใช่ไหมกระดูกก็ตามมีตามเกิดเลยนะนะครับซึ่งผมก็อ่าได้ตัวของเซตมิติมาแล้วนะครับครบเซตแล้วนะนะครับแล้วก็ตัวของการอัพดงอัพดาวอันนี้ก็ผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราอยากจะอัพดาวเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าให้อัพดาวอันที่เราต้องใช้แบบยาวๆนะนะครับอย่างเช่นตัวของออฟแดงแบบว่าอ่าสามออฟแล้วสองออฟขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราค่อยอัพดาวนะครับเพราะว่าถ้าเราอัพไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะรีคืนไม่ได้มั้งนะครับอ่าถ้าเราอยากจะไปอัพอันใหม่อะไรแบบเนี้ยนะครับมันน่าจะรีไม่ได้มั้งนะครับอันนี้คือที่ผมอ้างอิงจากตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนนะนะครับไม่แน่ใจว่าตัวของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยนะครับคือรีได้หรือเปล่านะครับถ้ารีได้ก็อัพไปเลยแต่ว่าถ้ารีไม่ได้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้อัพอันที่เราต้องใช้งานจริงๆนะนะครับไม่งั้นเนี่ยมันเปลืองทรัพยากรนะครับแล้วก็ตัวของวงแหวนนะครับวงแหวนเนี่ยผมก็ใช้ตัวของจิ้งจอกนะตัวของถังเฉินเนี่ยนะครับใช้ตัวของจิ้งจอกเนี่ยเกือบหมดเลยนะครับยกเว้นตัวของงูที่สองนะครับที่ใช้เป็นตัวของงูเนาะนะครับเพราะว่าเราจะได้ตัวของ damage บวกแบบแรงขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวของตัวละครสาย sup นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะนะครับวงที่สองกับวงที่ห้าเนี่ยผมก็ใส่เป็นงูนะครับประมาณนี้ที่เหลือก็ใส่ตรงสายทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวของ buff นะครับ buff เนี่ยผมก็เลือกใช้ตัวของเหมือนกับทีมตีบอสเดี่ยวเลยนะครับเหมือนกับตัวของคลิปแรกแหละนะครับมีตัวของผิดปกติขั้นสูงนะคีขั้นสูงนะครับ เอ ที เค ทั่วไปขั้นสูงนะครับแล้วก็เป็น skill วิญญาณขั้นสูงนะครับอ่ะแค่นี้เลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันนะครับว่าตัวของวิธีการเล่นเราจะเล่นแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งตัวของทีมแรกเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเล่นเหมือนคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับเล่นเหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการบอกแบบทีละขั้นละกันเนาะนะครับอ่ะเริ่มมาปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ตัวของ skill ปูกระบี่ไปก่อนเลยนะครับอ่าแบบนี้นะ ที่เหลือนะครับคือเราก็จะเก็บตัวของพลังงานเอาไว้นะครับถ้าพลังงานของเราเนี่ยมันเยอะมากนะครับในกรณีที่เราแบบอ่าตีติด passive ของแม่ถังซานเยอะๆเนี่ยเราก็ใช้ตัวของ skill ถังซานเนี่ยนะแบบนี้นะครับอ่ะใช้ไปก่อนเลยนะครับนี่ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอ turn ต่อไปนะครับเพราะว่า turn หน้าเราก็ได้พลังงานอยู่ดีนะอ่ะพอเราได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็ buff คีแล้วก็เป็นความเสียหายคีเลยนะครับแบบนี้นะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอให้ตัวของปูโกบีออก turn นะครับเราค่อยใช้ตัวของ skill หกปีกนั่นเองนะครับอ่ะฟาดไปก่อนนะ อันนี้เป็น passive นะเรายังไม่ได้ใช้นะครับก็รออย่างเดียวโอเคก็ ใกล้แล้วนะครับอ่ะแม่ถังซานออก turn มาปุ๊บปู่กระบี่ก็ออกมานะครับนี่ตีรถบล็อกไปแล้วนะครับเราก็ใช้ skill ได้เลยนะนะครับผมแล้วก็ที่เราขาดไม่ได้เนี่ยเราต้องใช้ตัวของ skill ปู่กระบี่นะทุกคนนะครับพยายามแบบว่าใช้แบบให้แบบครบทุกรอบนะนะครับนี่เราใช้ไปก่อนเลยอ่าเพราะว่าตัวของ skill ปู่กระบี่เนี่ยดีทุกรอบนะครับอ่าเป็นเพราะ buff นะทุกคนนะครับเป็นเพราะ buff ที่เราเลือกมานะครับแบบนี้เลย turn หน้าปุ๊บเราก็ใช้ได้ใหม่นะครับรอนะพอถึง turn หน้าเนี่ยเราก็ใช้ตัวของ skill ปู่กระบี่เลยนะนะครับโอเคไปครับใช้เลยแล้วก็ skill ที่เหลือนะครับเราจะรอให้ตัวของอ่าปู่กระบี่เนี่ยตีธรรมดาก่อนนะครับก็ลดบล็อกไปก่อนเนาะอ่าฟาดไปนะครับทีมแรกของเราเนี่ยไม่ตายอยู่แล้วนะครับสบายใจได้นะครับแต่ว่าทีมสองเนี่ยอันนี้คือไม่แน่ใจอ่ะโอเคปู่กระบี่ตีไปแล้วนะครับนี่ลดบล็อกไปแล้วนะครับเราก็ใช้ skill ได้เลยนะทั้งสองตัวนะครับนี่แบบนี้เลยที่เหลือนะครับเราก็รอ buff แล้วนั่นเองนะประมาณ turn ที่สี่ใช่ไหม turn ที่สี่นะครับรอ buff ตัวของคีกับตัวของความเสียหายคีนะเพราะว่า mana เหลือๆแน่นอนนะครับไปครับนี่มาแล้วหกปีเข้าสู่ไกลแท้ด้วยนะเรา buff คีไปนะครับแล้วก็ความเสียหายคีนะแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอใช้ตัวของ skill ปู่กระบี่นะนะครับแม่ถังซาน buff มาโอเค skill มาแล้วนะครับเราก็ใช้เลยนะซึ่งตัวของ skill หกปีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใช้ตัวของ turn หน้านะนะครับก็รอได้เลยนะครับ buff น่าจะหมดแล้วแหละนะ buff คีนะไม่เหลือแล้วนะครับซึ่งเราต้องรอ turn หน้าอ่าพอเราเข้าสู่ turn ที่ห้าใช่ไหมนะครับนี่เรา buff ตัวของคีมาก่อน buff คีปึ้งเรียบร้อยนะครับตีแบบสบายๆละทีนี้ที่เหลือนะครับเราก็ใช้ตัวของ skill ปู่กระบี่ไปละกันนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ตามด้วยตัวของ skill หกปีกเลยนะครับไปซึ่งเราต้องใช้แล้วนะครับเพราะว่าตัวของหกปีกเนี่ยหมด turn หน้าไงซึ่งเราก็ต้องรีบใช้นะครับถ้าเราไม่ใช้เนี่ย turn หน้าเนี่ยคือเราเข้าสู่ร่างปกติแล้วมันจะเสีย skill ฟรีนะนะครับผมตัวของถังซานเนี่ยเราก็ใช้ skill ได้เลยนะนะครับปาหอกไปก่อนเลยโอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นตัวของโพเซซีนะ skill ได้เลยนะครับนี่พลังงานเรามันเหลือล้นอยู่แล้วนะนะครับเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยมันก็จะวนมาแบบพอดีพอดีนะครับอ่ะเรา buff ตัวของความเสียหายคีมานะอันนี้โอเคแล้วก็ตามด้วยตัวของ skill ปู่กระบี่ได้เลยนะนะครับแบบนี้เลยอ่าแปะตัวของ debuff damage ลึกไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเราก็ใช้ตัวของโพเซซีละกันนะครับตีลดบล็อกไปก่อนนะโอเค skill ตัวของโพเซซีไปเลยนะ buff เกาะไปก่อนสบายๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยว turn หน้านะครับ เราก็ buff ตัวของคีต่อนั่นเองนะนะครับ เพราะว่าตัวของ buff คีหมดแล้วนะนี่นะครับ เรา buff คีไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวของ skill ปู่กระบี่ได้เลยนะนะครับผม แบบนี้นะ ไปครับ เพราะว่าตัวของปู่กระบี่เนี่ยเรายังเข้าสู่ไกลแท้อยู่นะทุกคนนะครับ ฟาดไปก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอให้ตัวของปู่กระบี่เนี่ยออก turn นะครับ ตีลดบล็อกไปนะครับนี่ตามด้วยตัวของ skill ถังซานนะครับ แบบนี้เลย อ่า แล้วก็ mana มันเหลือใช่ไหม เราก็ใช้ตัวของ skill หกปีกเลยนะครับ แบบนี้ โอเค ถ้าไม่เหลือเราก็เก็บเอาไว้ turn หน้านะนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าสู่ turn ที่แปดแล้ว เราก็ buff คีไปนะครับนี่ buff คีไปก่อน แล้วก็เป็นตัวของความเสียหายคีนะครับนี่ เรา buff ไปก่อนเลยนะครับ ฟาดเข้าไปนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็ใช้ตัวของ skill ปูกระบี่นะครับ เพราะว่าหกปีกเพิ่งเข้าสู่กายแท้มานะ รอ turn หน้าได้นะครับแต่ว่าผมว่าใช้ไปก่อนเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าอ่าตัวของศัตรูเนี่ยโดนลดบล็อกอยู่ใช่ไหม อ๋อเป็นบางตัวนะครับ ไม่เป็นไร อ่ะเราก็ใช้ตัวของ skill ปูกระบี่ไปนะนะครับ ถ้าเราแบบใช้ตอนที่ศัตรูเนี่ยติดแบบลดบล็อกอยู่อะไรเงี้ยมันก็จะคุ้มกว่านะนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแบบแวบๆไง ดูไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรนะ อ่ะเราก็ใช้ตัวของ skill ปูกระบี่ไปเหมือนเดิมนะครับ เข้าสู่ turn ที่เก้านะนะครับ ซึ่งตัวของถังซานเนี่ยนะครับ เราจะเก็บเอาไว้ใช้ skill turn หน้าเลยนะครับ เพราะว่า turn หน้าเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ตอนนี้เนี่ย turn หน้าคือเราไม่ได้ใช้ตัวของ skill ถังซานละนะครับ เราอาจจะรีด damage ได้ไม่คุ้มนะ ทีนี้นะครับเราก็รอนะครับ รอเข้าสู่ turn ที่สิบเลย โอ้โห เกือบตายอยู่เหมือนกัน นะครับ อ่ะ เราเข้าสู่ turn ที่สิบเนี่ย มันจะเป็น full buff นะครับ เราก็ buff คีมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นตัวของความเสียหายคี อ่า สวยงาม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวของปูกระบี่เนี่ยนะครับ แปะ debuff ไปก่อนเลย damage ลึกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอตัวของปูกระบี่ออก turn นะครับ ตีลดบล็อกไปนะ โอเคครับ ก็ตามด้วยตัวของถังซานเลย และสุดท้ายเนี่ยก็เป็นตัวของโฮปีกนะครับผม skill ปิด ถ้า mana เหลือนะครับ คือเราก็จะเอาตัวของ mana เนี่ยเก็บเอาไว้ให้ turn ที่สองนะทุกคน ทีมสองอ่าต้องบอกว่าเป็นทีมสองนะครับ โอเค mana เรามีประมาณสี่นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ไหมนะครับอ่าซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็จะใช้ตัวของ skill ปูกระบี่ไปก่อนนะนะครับ เพราะว่าลดตัวของพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะยืนไม่ได้นะนะครับผมอ่ะเรา skill ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอให้ตัวของ อ่าศัตรูเนี่ย skill ใส่เรามานะ ตีเรามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการอ่าค่อยๆ buff โล่นะครับนี่ตีไหมโอเค เกือบครึ่งหลอดละ อ่าครึ่งหลอดแล้วนะครับ เราก็ buff ได้เลยนะครับนี่ แล้วก็เป็นตัวของลงหลงนะนะครับ buff มาอีกหนึ่งที ซึ่งเราจะเสียเกราะไปนิดเดียวนะครับนี่ พอเราเข้าสู่กายแท้เนี่ย turn ที่สองเนี่ยเราก็ใช้ตัวของเย่ลังหลิงเนี่ยนะครับ buff ตัวของเลือดก่อนนะนะครับตามด้วยตัวของปูกระบี่เลยนะครับนี่แปะตัวของ damage ลึกนะครับผม ไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอให้ตัวของปูกระบี่ออก turn นะตีรถบล็อกไปนะครับนี่ แล้วก็ตามด้วยตัวของปูกระบี่ธรรมดานะครับ อาจจะไวหน่อยนะทุกคนแต่คิดว่าทุกคนน่าจะฟังกันทันนะครับ อ่า แล้วก็ตัวของถังเฉินไปเลยนะครับนี่ skill ถังเฉินไปก่อนเลย โอเคไม่ติดคีย์ด้วยนะครับคือเราแบบตีแบบไม่ค่อยติดคีย์นะทีมนี้นะครับไม่เป็นไรนะ อ่า ยังไหวอยู่นะ พอเราถึง turn ที่สามปุ๊บเนี่ยผมก็จะใช้ตัวของ buff เกราะมาก่อนนะครับนี่ เราใช้มาก่อนเลยนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอตัวของปูกระบี่ออก turn ไหม ผมว่าไม่ต้องรอนะครับเราสามารถใช้ได้ก่อนเลยเฮ้ยแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้ลงหลงฮิวแล้วครับโอ้โหตีโคตรแรงนะครับอย่างที่ผมบอกเลยนะ คือเราแทบจะยืนไม่ได้เลยนะประมาทนี่คือแตกได้เลยนะนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับเรายังใช้ได้อยู่ โอเคแต่ว่า turn หน้าเนี่ยเราอาจจะเล่นลำบากแล้วเพราะว่าพลังงานไม่ไม่น่าจะพอนะครับ ตีมาโอ้โหดูดิ ไหวไหมเนี่ย อ่ะก็เอาตัวของลิงหลิงนะครับฮิวมาก่อนนะ ปูกระบี่นะครับลดพลังโจมตีไปก่อนไม่ไหวนะครับคือแรงจัดเลยตอนนี้ ผมว่าน่าจะแย่นะครับแบบนี้ อือหือตายไหมเนี่ย ผม skill ตัดก่อนละกัน โอ้โหเกือบตายนะครับก็เดี๋ยวเราต้องใช้ตัวของมาสูตร buff เกราะไปก่อนนะครับ มา แล้วก็เป็นตัวของลงหลงนะครับฮิวขึ้นมาทันทีเลยนะครับไม่งั้นนี่คือแย่แน่ เหมือนเดิมเลยครับภาพเดิมเลยเนี่ยประมาณ turn ที่หกเนาะ ที่ผมบอกนะครับ โอเคก็ ยังรอดอยู่นะครับซึ่งผมก็จะทำการ buff เกราะมาก่อนนะ ไม่งั้นนี่คือเล่นยากครับ buff เกราะมาแล้วก็ตามด้วยตัวของฮิวเลย ดีนะครับเรายังมีตัวของเย่ลิงหลิงเนี่ยคอยฮิวให้นะครับ ซึ่งตัวของ damage เราอาจจะต้องยอมปล่อยไปก่อนนะนะครับ พยายามแบบว่า ช่วยตัวของทีมก่อนนะครับผม แล้วก็เป็นตัวของเย่ลิงหลิงนะ นะครับคอยฮิวแล้วกัน โอเค เราฮิวขึ้นมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวของ skill ปู่กระบี่นะครับอันนี้คือต้องใช้แล้วไม่งั้นนี่คือ damage เราน่าจะขาดนะครับก็แปะตัวของ damage ลึกขึ้นไปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะตามด้วยตัวของปู่กระบี่นะ น่าจะยืนได้อยู่นะครับนี่เรายังมี buff ตัวของน้องลิงหลิงอยู่ไงนะครับเวลาที่เราออก turn ก็เลือดเด้งนะครับช่วยได้อยู่ แล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็จะใช้เป็นตัวของ ทางเฉินนะ โอ้โหตีโคตรแรงนะครับ ใจเย็นๆเด้อ ถ้าแบบเราใช้ตัวของเยี่ยงหลิงแล้วคือไม่ได้เนี่ย โอ้โห แป๊บหนึ่งนะ เรา buff ก่อนกันดีกว่านะครับ ทรงนี้นี่คือเริ่มแย่ แล้วก็ฮิวขึ้นมานะครับ เธอที่แปดแล้วนะทุกคน อาจจะไหวนะ อาจจะนะครับ โอเค แต่ผมว่าอาจจะต้องใช้ตัวของปู่กระบี่ลดพลังโจมตีไหม ตีแรงเหลือเกินนะครับ อ่าลดโจมตีไปก่อนนะครับ โอ้โห ฟาดมาแล้ว รอดไหม โอ้โห ผมว่าไม่น่ารอดนะครับ ก็มีโอกาสแตกสูงมากๆนะครับ นี่ นิดเดียวนะครับ โอ้โห ยังได้อยู่นิดนึง แต่ไม่น่ารอดแล้วนะ เรียบร้อยครับ ก็ประมาณ turn ที่เก้านะครับ อืออาจจะต้องปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะทุกคนแบบนี้ ปรับอีกแล้วนะ แต่ว่าเรามาตาย turn ที่เก้านะครับ อ่า ตัวละครเนี่ยอยู่ถึงสิบ turn นะ นี่นะครับ turn ที่สิบพอดีนะครับ ก็ อ่า เราแปะ debuff ไปก่อนนะครับ เล่นแบบเต็มที่แล้วกันเนาะ อ่ะ แล้วก็ตีลดบล็อกไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวของ skill ปูกระบี่เลยนะครับผม น่าจะจบแล้วนะครับ อันนี้ turn สุดท้ายพอดีนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ใช้ตัวของเย่หลิงเนี่ยไม่ผ่านเหมือนผมเนี่ยนะครับ คือเราอาจจะต้องใช้เป็นตัวของพ่อหลวงแล้วนะครับ เพราะว่าตัวของพ่อหลวงเนี่ยนะครับ คืออ่าช่วยตัวของลด damage ที่เราได้รับนะครับอ่ะแต่ว่า damage เราดีกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรายืนได้ประมาณถึงสิบ turn ไงนะครับอ่าก็โอเคนะครับ ไม่ได้แย่นะครับอ่ะตัวของ damage เนี่ยก็ประมาณนี้ถูกไหมนะครับอ่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าใครที่ใช้แล้วคือตายเป็นผมเนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องใช้ตัวของอ่าพ่อหลวงแล้วนะครับ คือพ่อหลวงเนี่ยมี buff ตัวของลด damage ให้ไงนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็มี heal นะครับ ซึ่งมันก็อ่าน่าจะยืนได้ดีกว่านะครับอ่าลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ซึ่งผมอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนมาก่อนเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับอ่าสอนตีตัวของบอสนะครับอ่าปูกระบี่นะครับ สุดโหดนะนะครับ โอ้โห แทบจะยืนกันไม่ได้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าโหดจัดนะครับ ต้องมีฮิวนะครับอ่ะก็แค่นี้นะครับ วิธีการตีบอสนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้า คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อน สวัสดีครับ